เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูวิธีการต่อจอ Android ในรถยนต์นะครับนะว่ามาไล่สีสายไฟกันนะครับถ้าว่า สีสายไฟในแต่ละสีนะครับ บ่งบอกบ่งถึงอะไรต่อยังไงนะครับนะนี่จะเป็นจอ Android เก้านิ้วนะครับนะก็ประมาณนี้เราไม่พูดถึงแบรนด์นะครับนะแล้วมาดูแล้วก็จะเป็นชุด สายไฟนะครับนะชุดสายไฟที่ต่อกับจอ จะมีสองปลั๊กนะตัวนี้เป็นปลั๊กสองปลั๊กนะครับแล้วก็จะเป็น เป็นปลั๊ก เล็กอีกตัวหนึ่งผมแล้วก็จะมีตัว จี พี เอส นะครับนะตัว จี พี เอส ก็จะมีตัวอีกสองตัวจะเป็น สาย เคเบิล ยู เอส บี สองช่องครับผมนะเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อสายไฟกันครับ ต่อยังไงนะสำหรับจอ Android นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ สำหรับจอนะครับนะจอ Android เก้านิ้วผมปลั๊กก็จะเป็นเขาเรียกปลั๊กสิบหก พิน ตัวจะเป็นปลั๊กสิบหก พินนะครับนะเรามาดูวิธีต่อเลยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับนะไล่สายเลยนะครับ ไล่จากฝั่งขวาไปซ้ายนะครับนะขวาไปซ้าย ง่ายๆเลยนะครับ นี่ผมนะตัวตัวบนสุดนะครับนะดูดูจากปลั๊กนี้นะครับนะปลั๊ก ปลั๊กนะครับนะปลั๊กดูจากตัวหลัก จะมีตัวหลังเห็นไหมครับ ตัวหลังแล้วเราก็หงายขึ้นมา ไล่อย่างนี้นะครับ สีดำ สีดำนี่เป็นไฟกราวรถยนต์นะต่อไฟกราวรถยนต์นะครับนะใช้เป็นไฟกราวรถยนต์ นะจะเส้นใหญ่นิดหนึ่งนะครับ สีแดง นะผมสีแดงนี้จะเป็นตัว ไฟ เอ ซี ซี หรือว่าไฟสวิตช์ออนนะครับต่อเข้าสวิตช์ออนไฟ เอ ซี ซี นะครับ ตัวนี้สีเหลืองนะครับสีเหลืองนี่ใช้ต่อ แบตเตอรี่ไฟตรงนะไฟตรงแบตเตอรี่นะครับต่อเข้าไฟตรงแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวย้ำอีกหนึ่งนะชุดสายไฟ ดำตรงกราวตัวถังรถ แดงนี่จะเป็นไฟสวิตช์กุญแจ เอ ซี ซี นะครับ เหลืองนะต่อกับไฟ ตรงหรือว่าไฟแบตเตอรี่รถยนต์นะครับนะ ส่วนตัวนี้นะครับนะคู่กับสีเหลือง นะคู่กับสีเหลืองจะเป็นไฟ ไฟหรี่นะครับไฟหรี่หน้าจอนะครับนะพูดง่ายๆว่าเวลาเปิด จอตอนกลางคืนนะครับจะมี ไฟที่เลี้ยงตัวสวิตช์ออนนั่นนะครับนะให้ง่ายเนาะให้เห็นว่าสวิตช์ออน ตัวนี้ผมนะเป็นเส้น สีส้มนะครับเนาะสีส้ม ไฟหรี่นะครับนะต่อเข้าไฟหรี่รถยนต์นะครับนะ ต่อไฟรถยนต์นะครับ ก็จะมีชุดฝั่งซ้ายนะครับชุดฝั่งซ้าย นะชุดนี้ชุดฝั่งซ้ายนะผมเรามาดูนะครับ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินในปลั๊กนะครับ ตัวสีน้ำเงินในปลั๊กนี้นะ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะ เข้าใจว่าเป็นไฟ ที่ไปต่อ power amp หรือว่า preamp จริงๆไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่นะที่ต่ออยู่ตรงปลั๊ก สิบหก พินนี้จริงๆไม่ใช่นะครับนะ ตัวนี้นะครับตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะเขาใช้ไปต่อ ในรถที่มีเสาอากาศอ่ะเสาอากาศที่อยู่ด้านหลังรถยนต์เห็นไหมครับนะเวลา เปิดวิทยุปุ๊บเสาอากาศอาจจะวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมาจากตัวรถนะครับโผล่ขึ้นมาจากตัวรถเวลาปิดปุ๊บจะมันก็จะยุบลงไปในตัวรถ นะใช้ เส้นสีน้ำเงินเส้นนี้เนี่ยปลั๊ก สิบหก พิน ไป control นะครับนะไป control ก็คือไปต่อจะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับนะไปต่อเข้ากับมอเตอร์ของตัวนั้นนะครับนะเพื่อไปเปิด เพื่อไปเปิดเสาอากาศให้วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับตัวนี้ไม่ใช่ ตัวต่อเข้า power amp นะครับไม่ใช่นะฮะอันนี้นะครับ นี่ถัดถัดมาครับตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมาตัวนี้นะผมนะ จะเป็นชุดนี้เป็นลำโพงนะครับนะจะเป็นชุดลำโพงแล้ว นะสี่สี่สี่ และสี่คู่นะครับตัวสี่คู่นะครับแต่เป็นชุดลำโพงครับนะเดี๋ยวมาไล่เลยนะครับนะ ไล่จากข้างในไปนะครับนะตัวสี ที่เป็นสีเทานะครับนะตัวเป็นสีเทา อันนี้ผมนะสีเทาจะมีแถบอยู่เนาะบวกลบนะผมนะมีคาด คาดก็จะเป็นคู่ลบนะครับนะถ้าเป็นคาดดำ แถบดำนะเขาเรียกแถบดำจะเป็นลบนะครับนะทุกเส้น จะมีแถบดำนะครับที่เสือลำโพง ไล่เลยนะครับคู่หน้านะคู่หน้าฝั่งขวาคู่หน้าขวานะครับ คู่หน้าขวาจะเป็นสีเทา บวกลบตามนี้ครับ แถบ แถบดำจะเป็นลบ สีเพียวๆจะเป็นบวกนะครับนะคู่หน้า เทาฝั่งขวา สีขาวนะเช่นเคยครับนะก็มีแถบเหมือนกันนะครับ อันนี้คือคู่หน้าซ้ายนะครับนะเป็นคู่หน้าซ้ายนะ เทา นะคู่เทาคู่หน้าขวา ขาวคู่หน้าซ้ายนะสำหรับลำโพงนะครับนะ มาด้านนี้ครับ สีม่วงนี้จะเป็น คู่หลังคู่หลังขวานะครับนะคู่หลังขวา นะครับ สีเขียวคู่หลังซ้ายนะครับมันจะตรงกันอย่างนี้นะครับนะเห็นไหมครับ ตรงกันนะครับนะ แยก หน้า หลังเห็นไหม ปลั๊กจะตรงกันสวิตช์จะตรงกันข้ามเห็นไหมครับ แล้วก็จะหน้าขวา หลังขวาครับนะมันจะตรงกันข้าม ครับผมสำหรับสวิตช์ ปลั๊กที่ใช้ต่อนะครับนะปลั๊กตัวนี้ปลั๊กต่อนะครับ อ่าต่อไปครับ นะ ต่อไปก็จะเป็นตัว นะผมนะตัว จาก อาร์ ซี เอ ครับตรงหา อาร์ ซี เอ ตัวนี้นะครับนะ จะมีมานะครับ อ่ามาไล่กันเลยครับนะหัว อาร์ ซี เอ กันนะครับนะ เนี่ยครับนะตัวหา ตัว หัว อาร์ ซี เอ จะมี เส้นสีน้ำเงินโผล่มาเห็นไหมครับนะในหัว ในหัว อาร์ ซี เอ ชุดนี้นะครับนะในหัว อาร์ ซี เอ ชุดนี้จะมีสีน้ำเงินโผล่มา ตัวเจ้าสีน้ำเงินนะครับนะตัวที่ไปต่อ preamp หรือว่า power amp นะฮะ คือตัวนี้นะครับนะ ไม่ใช่ตัว น้ำเงินฝั่งนี้นะครับนะไม่ใช่น้ำเงินปลั๊กใหญ่สิบหกพินนะครับนะ เป็นที่อยู่ใน ชุดที่เป็นหัว อาร์ ซี เอ นะครับนะ จะเป็นสีน้ำเงินอยู่เส้นเดียวเพียวๆก็ ต่อ preamp หรือว่า power amp นะครับ ถัดมาครับนะตัวสีเขียวนะไล่สีเขียวก่อน สีเขียวนี่ต่อเข้า เอาเสียงออกไปซับวูเฟอร์นะครับนะใช้ไปต่อไปซับวูเฟอร์นะครับเป็นหัว อาร์ ซี เอ หรือว่าแจ็คดอกบัวนั่นนะครับนะ ตัวนี้ผมนะเป็นคู่เสียงนะครับ เป็นคู่เสียงเห็นไหมสีแดงเห็นไหมจะมี audio out นะครับนะคู่เสียงคือเสียงออก นะเสียงออกนะครับนะ จะมีอีกสีขาวอีกตัวหนึ่งนะครับนะสีขาวอีกตัวหนึ่งจะเป็น audio out เช่นกันอ่านี่ครับนะ นี่ก็จะเป็นสีขาว audio out นะครับนะ ก็คือต่อไปออก power amp หรือว่า preamp นั่นนะครับนะอันนี้คือเสียบไปกรณีต่อเครื่องเสียงแยกชิ้นนะครับนะ ชุดนี้ใช้กรณีต่อเครื่องเสียงแยกชิ้นนะนะครับนะปลั๊กนี้ แต่ถ้าต่อธรรมดา ปลั๊กนี้ตัวเดียว ถ้าเครื่องเสียงแยกชิ้นต้องมีปลั๊กนี้นะครับต่อจากปลั๊กนี้ preamp หรือ power amp นะครับนี่ก็คือ preamp หรือ power amp นะครับสัญญาณขาออก นะครับจะเป็นสัญญาณขาเข้า เอ ยู เอ็กซ์ นะผมนะ เอ ยู เอ็กซ์ in คู่หนึ่งเห็นไหมครับนะ เอ ยู เอ็กซ์ in ก็คือนี้เป็นต่อ สัญญาณขาเข้าของ เอ ยู เอ็กซ์ นะผมนะคือต่อจากโทรศัพท์ต่อจากอะไรผมมาเข้าเอาง่ายๆนะครับเนาะ ต่อจากแหล่งสัญญาณอื่นมาเข้ามาเข้ามาตัว front นะครับ ทีนี้ subwoofer นะครับ ตัวก็คือเป็นวิดีโอนะวิดีโอ out ผมนะ วิดีโอขาออก ตัวนี้ วิดีโอขาเข้า นะเป็นวิดีโอขาเข้า ก็จะเป็นพวกต่อกล้องต่ออะไรนะครับเอาง่ายๆนะครับนะแล้วก็จะมี ปลั๊กหลังอีกตัวหนึ่ง นะผมนะปลั๊กหลังตัวนี้นะผมนะ ก็จะมีสีเหลืองเหมือนกันนั่นก็คือ หลักๆก็จะเป็นวิดีโอขาเข้านะหลักๆเขาจะต่อกล้องตัวนี้นะครับนะกล้องกล้องถอยกล้องอะไรนั่นนะครับ ส่วนตัวนี้นะ ปล่อยไว้ก็ได้ไม่ต้องต่อคู่นี้ไม่ต้องต่อนะครับจะเป็น สายของ Wi-Fi ครับผมนะอันนี้เป็นสายของ Wi-Fi นะครับผมนะ ด้วยคำว่าจอ Android นี่เขามี Wi-Fi อยู่นะผมเชื่อม Wi-Fi อันนี้ก็คือเป็นสาย รับ Wi-Fi เอาง่ายๆนะครับนะเป็นภาครับ Wi-Fi นะก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับการต่อจอ นะครับ นะนี่หัวหมุน หัวหมุน จี พี เอส นะครับนั่นก็คือนี่แหละครับ ช่องต่อเห็นไหมครับนะช่องต่อหมุนเข้าเลยนะครับนะหัว จี พี เอส นะครับคือต่อสัญญาณ จี พี เอส อีกตัวหนึ่งนะครับต่ออีกสองเส้น สองเส้นจะมีหัวก็เรียกว่า ยู เอส บี เห็นไหมครับ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ก็คือชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับชาร์จโทรศัพท์ก็ได้หรือว่าต่อ แฟลชไดรฟ์เนาะแฟลชไดรฟ์ฟังเพลงเนี่ยนะครับนะหรือว่าไว้อัปโหลดไฟล์ นะอัปโหลดไฟล์เข้าเครื่องเนาะผมก็จะใช้ ช่องนี้ผมมันจะมี เห็นไหมครับสี่ pin กับหก pin นะครับนะสี่ pin กับหก pin จะมีสองสายมาให้ ตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น ต่อให้ถูกนะครับอาจจะมีช่องเสียบ นะก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ การที่เราจะต่อเครื่องเสียงจอ Android นะครับนะง่ายๆเลยนะครับก็ ทดลองต่อตามนี้นะครับนะง่ายๆเลยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ไปทดลองต่อดูนะครับนะ ง่ายนิดเดียวครับนะถ้ารู้ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะกด subscribe ให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ สำหรับการทำคลิปดีๆอย่างนี้มาให้ เพื่อนๆพี่ๆนะรับชมกันนะครับนะเป็นแนวทางหรือว่าต่อเจ้าจอ Android นะครับนะสำหรับรถยนต์เนาะสำหรับมือใหม่ๆนะมือใหม่ที่ซื้อมาไม่อยากเสียสตังค์จ้างเขานะจ้างเขาต่อให้ก็ ทำตามคลิปเลยครับทำตามคลิปเลยนะฮะรับรองว่าต่อได้แน่นอนครับนะต่อได้แน่นอนนะ